นี่นี่นี่ดูนี่มี skin เนี่ยเห็นไหม มีปะมีปะเรารีบรีบรีบรีมีไหม มีบ่อ เงียบแบบนี้แสดงไม่มี
จะขิงของเฮียอะไรเนี่ยฮะกูไม่ได้เล่นนะหน่อยเฮีย แล้วกูก็หลงกูหมุนไปทางไหนวะมึงเนี่ย
ชื่อโหลงอะลูก อุ้ยเอาเพื่อน
นี่ตกใจหมดเลย
เอาแล้วทำไมไม่ไปซ่อมกันในสองตัวนี้เห็นเมื่อกี้ซ่อมอุ้ยเชี่ยโอ้ย
อุ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยตกใจจริง
รีเฟกไหมล่ะมึงไอ้เหี้ยกูตกใจ
ตกใจจริง โคตรเชี่ยเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย้
โอ ย
ไอ้เชี่ยไมเคิลแม่งตัวน่ากลัวจริงๆ
กูว่า กูว่าแล้วเจ๊กแม่งวิ่งไปไหนวะ แล้วมึงมาไล่กูทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอาอีกแกแม็กโอ้ย
เชี่ยกูก็ตกใจทำไมแม่งมันไม่ไปซ่อมกันวะ เชี่ยจริงๆโคตรเชี่ยเลย
มึงเฮ้ย ไม่แล้วทำไมคนโดนไล่ต้องเป็นกูวะทำไมอ่ะ
ตัวไหนเขาชอบตูดมึงอะ
โอ้ย
โอ้
ทำไมต้องเป็นกูคนแรกวะทำไมวะกูทำอะไรผิดอีกแล้ววะ
เขาชอบตูดมึงอะ
เนี่ยตึง
ตึงเลยมาถึงก็ตึงเลย
<laughs> ตึงแบบตกใจ
ตกเหี้ย
เหี้ยตะบัดมั่วอย่าเพิ่งช่วยกูนะกูปรับความเร็วมาไป
มีใครไปหามึงยัง อุ้ย
ไม่มีอ่ะ
เห็นเมื่อกี้เห็นแวบๆ งั้นให้เพื่อนไปแล้วกัน อุ้ยโอเคเออให้เพื่อนไปแล้วกันเดี๋ยวซ่อมเอง ดิ อุ้ย อยู่แถวกูไง
คิดว่าไปหาใคร
ใช่มาหากูเนี่ย
มันไม่น่าซ้ำอ่ะ น่าจะไปหามึง
โอ้เชี่ย what คือกูกระแทกไม้ใส่มันปุ๊บแล้วตากูบอด
กูไม่เห็นโดนกูกระแทกกูไม่เห็นโดนอะไรนะ มึงเล่นฆาตกรแล้วป่ะเนี่ย
ไม่คือกูกระแทกปุ๊บแม่งมันบอดมันโดนไฟฉายช่องอะไฟไอ้เหี้ยลิ้นพัน
ชายชายช่องเลย
เชี่ย
ไปชายช่อง
โมลิเอ้ยไม่ใช่โมลิ วันฮิต เหี้ยน่ากลัวเลย
ไอ้เหี้ยมั่วละ
ไม่ได้เล่นอะไรก็อย่างเงี้ย
มึงมาชิวหน่อยน้ำบน
เอ้ยบนไหนวะ
ไอ้ด่านมันมีบนไหนบ้างอะ
อ๋อ โอเคโอเคกำลังไป เอ๊ะมันโอเคเห็นละ เงียบเงียบดิ
เรียบร้อยครับผมเคเดนสัน มึงบอกกูหรือบอกตัวเอง
ปืนดอก
ถ้ามันวิ่งมานี่ทำไงอะ
ตัวใครตัวมันเด้ เฮีย
ไอ้แม็กไม่
โอ้ยไม่ไหวเพื่อน โชคดีนะน้องขอให้รอดปลอดภัย
ดีก็เฮียแล้วกูหมดทาง โอ้
เสียงร้องดีมากเป็นการส่งสัญญาณที่ดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนเดินมา โอ้ไอ้เชี่ยโอ้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้เชี่ย
นี่ไง
เชี่ยมันรู้อ่ะ แม่ง
เพื่อน
ใช่เพื่อน เพื่อนเพื่อน
เพื่อน โอ้ กูไปคนแรกเลย
โชคดีลูก
ทำไมวะทำไมวะทำไมวะ เปิดดูชื่อแม่งนี่มีเมียเหี้ยอะไรกูปะเนี่ย
เชี่ยต้องเป็นคนที่เคยมีประวัติ
ใครวะ แม่งปิดชื่อด้วยปิดชื่อด้วย แหมจากอีพิกเกมมีเหี้ย
อุ้ยอุ้ยเอ๊ะได้ผ่านไปเลยสวยอุ้ยกล่อง This is a box สักพักแม่งโผล่มาค่อยๆแง้ม ดูตูดกู
ไอ้เหี้ยแม่งทำกูสะดุ้งมาสองรอบแล้วนะ
โอเคกูได้ lightsaber แล้ว อุ้ยเชย เกลียดจริงการกดชิป
สวยสวย
แม่ง
สวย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 
เชี่ย มึงอยากให้กูตายเหรอ
<laughs> ลงมาเป็นเพื่อนกูหนีสัตว์
เหี้ย อุ้ยอุ้ยบอส
เอ้า โดนดึง
น่าสงสารเนาะ
เดี๋ยวไปดูให้ เรียบร้อย กลางโจงกลางแจ้งเลย
มาแล้วเคส
เฮียโคตรเจ๋งอ่ะ
บายบาย โอ้โอ้ กะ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  โอ้เชี่ย
คนนำไปเลย ไอ้แม็กทำเฮียอะไรไอ้แม็ก
ไม่รู้มึงชวนกูคุยทำไม เนี่ยเห็นไหม
กูก็โดนกูก็โดนกูโดนห้าเฮียเนี่ยกูตายเลย มาอยู่เป็นเพื่อนกูนี่ไม่ต้องดิ้นรนหรอก
ไม่ กูดิ้น
มึงโดนละ
เฉย โอ้ดีมากเพื่อนยืนอยู่ตรงนั้นสวย
ไม่
โอเคมาช่วยวะ
มันจะเอามึงเป็นตัวล่ออยู่ มึงตายแน่แม็ก
ไปละกูมี speed ไอ้น้อง
มึงคิดจริงๆเหรอมึงจะรอดได้นานเนี่ย
ใช่กูคิดอย่างนั้น
คอยดูแล้วกันเดี๋ยวมันจะเดินฉีกมาหามึงเว้ย
มันจะยิงใส่กูเลยไอ้เหี้ยกด
กูบอกแล้วใช่ไหม กูบอกแล้วใช่ไหม
ปากหมา
สัตว์
เหี้ยกูเปลี่ยน skin ดีกว่ารู้สึกหน้าตาหลอนๆยังไงไม่รู้ตัวนี้ ไอ้เหี้ยไม่ต่างกัน
เกม
หนูพุทธโอ้ยเชี่ย Trapper
นั่นไงโชคดี
เชี่ยใครจะไปคิดว่าจะเป็นไอ้เหี้ยนี่
ให้ช่วยปะ เดี๋ยวกูส่องไฟฉายใส่ นั่นไงเพื่อนหลังแหกไป
มาเลยเพื่อน เธอจะมีใจหรือเปล่า แต่ของกูไม่น่าจะมีอ่ะเพราะแม่งไม่ได้แทบไม่ได้ยินเสียงตอนมันมาล่ากู ไปซ่อมเลย
กูมีไงกูมีใจไง
ไอ้เหี้ย
กูอะมีใจไง ไอ้เหี้ยกูโดนคนเดียวเลยเนี่ยรอบเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยเต็มๆเลย ไม่เอาใครเลยเนี่ย
อุ้ยได้กล่องพยาบาล
มึงคิดว่ามันวางแถบไว้ตรงไหนบ้าง
น่าจะแถวตัวที่มีหน้าต่างกับไม้
เอ๊ะมันอยู่ไหนเนี่ย
น่ะอยู่ที่เดิมอ่ะ
มันวางไว้หน้าบ้านนะกูเห็นอันนึงเดี๋ยวกูดิสให้ เหี้ย Trapper ไม่ต้องเล่น
มันนาน
ละเอียดวะ มาทางนี้วิ่งมาทางเอวกู
มาแล้วเห็นแล้ว
กันละ เหี้ยวิ่งมาละ
เฮ้ย รับแทนแม่งเลย
มันน่าจะไล่เพื่อนต่อวะ
อะไรวะซ้ำศพเหรอ
ใช่มาฮิวกูหน่อยมาฮิวกูหน่อย
นะ สัส
เปิดไฟเรียก <laughs> เปิดไฟเรียกเลย
หลบอยู่หลังต้นไม้เชี่ย ปล่อยไปตามยถากรรมแล้วกันนะ
<laughs>
เหี้ย
เงียบเงียบเงียบ มันยังไม่รู้มันไม่รู้อย่ามันยังไม่เห็น แบบเหมือนพี่แล้วไปที่อื่นแล้วเพื่อนเออไปที่อื่นแล้ว เฮ้ยจะเปิดอย่าทำเป็นรู้ดีได้ไหมมึงเนี่ย
รอไปรอไป
เฮ้ยปั่นไปเพื่อนกูขอให้มึงรอดนะเกมเนี้ย
โอม
กูขอให้มึงรอดนะเกมเนี้ย
เหี้ย ตายแทนกูได้ไหม
ไม่ได้ไอ้เหี้ยตัวไอ้ดงมันดิแม็กกูเพิ่งโดนเฟสเดียวเหมือนกันอะ
อ้าวเหี้ย
มันไม่รู้หรอกว่ากูอยู่เนี่ย
อ๋อนี่ผู้เฟสเลยเหรอนะ
เดินมันไม่รู้หรอกว่ากูอยู่เนี่ยจริงๆ
อ้าวไม่
แม็กอย่าดิ้นทำเหี้ยอะไรล่ะ
ลอง
ฮิวกูหน่อยดิกูกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ แม็กแม็กมันมา ไม่เห็นกูเหรอ ไม่เห็นกูเหรอไม่เห็นกูเฉยเลย
มันเห็นกูได้เลย คุณอ้าวเชี่ย
มันไม่เห็นกู
มีการวางเข็มด้วย
จบอะจบเจ้าไม่เล้าหรืออะไอ้เหี้ยเลิกอะ
โดนจิ้ม แหมกลับมาก็โดนรับน้องแล้ว
เฮ้ยชัดละ
เนเมซิสเว
ตัวที่กูเกลียดที่สุดอะ มันชอบเอาหนวดปลาหมึกแหย่เข้ามาหากู
เกอร์ อ๋อ เฉีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดำๆอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยนั่นแม่งเดินมาแล้ว
อืมมาหากูละไม่เอากูได้ไหมอะ ไปหาคนอื่นได้ไหมอะ
เขาจะแย่งแล้ว ลากมาหาเตียอีกแล้ว
มันไม่ไล่มึงหรอกเชื่อกูมันไล่กูเนี่ย เฮ้ยเกิดเคลียร์นะ
เออ เอา
มันไปหา
ไปละ
คิดมากอ่ะ
ใช่คิดมากเลยมันพามาด้วย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ววิ่งมาทำเหี้ยอะไรทางเดียวกันเนี่ย
มันอยู่ข้างบน
กูเห็นแล้วมันไล่กูอยู่เนี่ย อ๋อไม่คิส มันไล่คิดอยู่
เฮ้ยมันไล่มึงแล้ว
คิดมาก ไอ้เหี้ยมันไม่เป็นกูอ่ะเนี่ย มีปัญหากับกูเนี่ยฆาตกรเนี่ยโอ้ย
มึงไม่น่าทักเรื่องหนวดอะ
เหี้ย
ระวังมันยืดโอ้ยเชี่ยซอมบี้ไอ้สัตว์ไอ้กูตกใจกับซอมบี้โง่ๆเลยนะ
มันชักจะเกินไปแล้วว่ะ ไปหาคิดไปไอ้แม็ก
โชคดี
พี่เป็นอะไรมากไหมครับว่าผมเนี่ย
กูตกซอมบี้แป๊บ
ดีใจด้วยมึงตกไปเถอะดูชีวิตกูก่อนเนี่ย
อย่าให้กูมีเปิดนะเดี๋ยวกูยิงให้ดู <laughs> คงมันอะถ้าต่อยผีอะ <laughs> แบบโดนจับปุ๊บต่อยที
ไอ้เฮียนั่นก็พูดสนุกปากเลยกูก็วิ่งหนีอย่างเดียวเลยเนี่ย
<laughs> กูเห็นอยู่เมื่อกี้ไม่ต้องห่วง
ต้องวิ่งยาวๆหน่อยนะ
โอ้เชี่ยมันวิ่งกับกูแล้ว
<laughs>
เชี่ยไม่น่าทักเลย
โชคดี มันไม่มาหากูแล้วแหละกูคิดว่านะ
อย่าคิดแบบนั้น
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเชี่ยนึกว่าก้มหลดไปแล้ว เอ้ยโอ้ไม่ได้แดก
โว้ยเสียงดีมากเลยครับ สงสัยโดนหนวดปลาหมึกชัวร์เลย
โอ้ยเชี่ย
นี่ไงแล้วเป็นคนเดียวคนแรกเลยครับเป็นคนเดียวที่ไม่โดนแต่ว่าเป็นคนแรกที่โดนอุ้มครับผม
อีกนิดเดียว
ช่วยช่วยช่วย
แหม
ผมไม่ทิ้งเพื่อนอยู่แล้วอ่ะ
อย่าตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทางนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
มันพังประตู
กูเห็นแล้วเพื่อน
ไปไปไป
แล้วมันก็วิ่งไปหามึงละ
ไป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 
เชื่อฉัน ทำไมกูอยู่คนเดียวเนี่ย
โชคดีน้อง
แหมทิ้งเพื่อนเลยนะครับคนคนนี้ ไม่มีการแบบว่าหันกลับมาอะไรอย่างนี้เลยนะครับเขาทิ้งไปเลยแล้วนิมิสิตยืนนิ่งเลยครับผม
กูฮิวอยู่กูฮิวอยู่
ทำอะไรครับเปิดแฮกหรือเปล่า <laughs> เปิดแฮกแบบวิ่งวิ่งแบบมาตีสี่ตัวพร้อมกันไม่เอานะ
เอ้าเชี่ย
จิบหายแล้ว
เตรียมตัวช่วย โอ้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 จุโอ้ยโอ้ยไปต่อยไม่โดนโอ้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 ยเชี่ยต่อยโดนแล้ว บายบาย ฝากช่วยที่เหลือด้วย เชี่ยชนะเฉย เจ็บหลัง
กูไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวว่ะ อะไร ดึงเกมเร็ววิ่ง เออ กูต้องรอดไปพร้อมกับเพื่อนคิสเซฟฟิลบ๊ายบาย
คิดเดินติดหินเมื่อกี้ โอ้เชี่ย
เป็นไงจบเกมสวยๆและแถมช่วยเพื่อนได้ไม่เหมือนคนบางคนนะครับวิ่งหนีไปเลยครับ
สัตว์แด
<laughs>